โอ้ยอยู่กับวอหมดสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม ACT Minecraft Channel วันนี้ผมก็จะมา
โอ้
เล่นเกมวอหมด
โอ้โห มันจะเทพไปไหน
เมื่อกี้เซิร์ฟที่แล้วเจอคนโกงด้วย
เจอโป
โอ้
เข้าหัวทุกนัดเลย
อยากได้ตังค์อะ
เต็มหัวเต็มหัวสองตัว
วิ่ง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพียบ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  โอ้เยอะเยอะ ผู้คนใช้ Desert Eagle เยอะมากเลย
โอ้ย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 
เอ้า
ตาย
ไอคนที่มันชื่อโอบามามันจะเทพไปไหนวะเนี่ย โอ้
อุ้ยทำไมเราฆ่าไม่ตายวะ เฮ้ยมันโปรไหมเนี่ยอย่าบอกเจอคนโกงอีกแล้วอ่ะ
ไม่มันไม่ได้โปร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  เราเคยฆ่ามันแล้วเนี่ย
โอ้ย ได้แล้วฆ่าคนได้แล้ว
นั่นน่ะเต็มหัว โอ้โดนมีดแทง
เออตาย
โอ้โดนมีดอีกแล้ว อ๋อก็ถ้าจะฟันไม่ต้องกด F ไม่ต้องถือมีดมาฟันก็ได้เว้ย กด F ฟันก็ได้ กด F
เออว่ะใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเพิ่งรู้นะ เออโอ้ ไอโอบามาเนี่ยเซิร์ฟที่แล้วเราเห็นแล้วเว้ยมัน
โอ้ ตายอีกแล้ว
เล่นแต่ Desert Eagle นะ เล่นเว้ยโอบามา เต็มหัวเต็มหัว
ซื้อปืนเลย มาใครจะสู้กับเราบ้าง
โอ้ยเต็มหัวอีกแล้ว เอามาผิดทางทุกทีเลย
โอ้
ครับ Mr.Red Yoyo ครับ
เป็นเกมที่กราฟิกไม่ค่อยสวยแต่ก็เล่นได้
แทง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 อุ้ย ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นแล้วเคาน์เตอร์เนี่ยเล่นนี่แหละ หลังแอน โอ้ย โดนละ
เฮ้ยทำไมเราฆ่าไม่ตายเลยวะเราคิวได้แค่2เองเนี่ย
มันพยายามยิงอยู่ ที่ขวาเล็งอ่ะ เล็งสูงสูงอ่ะ
เดี๋ยวจบ
โอ้ โดนอีกแล้ว
เห็นไหมตายอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เรามีตัง 3,000ละเราเก็บตังค์ไว้ซื้อปืนกล